ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมิตรภาพ FC ธารานะครับแล้วก็นักลงทุนนะครับแล้วก็พี่ๆที่กำลังต้องการหาที่ดินนะครับพร้อมบ้านนะครับที่อยู่อาศัยนะครับธารามาพามาชมแปลงนี้นะฮะ เป็น ผืนเล็กนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมเนี่ยอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้านะครับ ถ้าเราเลี้ยวไปทางขวาที่ธาราหันหน้าไปนะครับก็จะไปท่าประชุมนะครับแล้วก็ออกไปสี่แยกท่าตูมนะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนนะครับตรงนี้ถ้าไปทางขวานะครับก็ไปกบินบุรีนะครับไปวัดหลังถ้ำนะครับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมสภาพแวดล้อมนะครับภายในพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ สามารถที่จะเป็นรูปตัวยูนะครับออกไป บรรจบกับถนนของ สามแยกท่าตูมท่าประชุมนะฮะสามแยกท่าประชุมได้เช่นกันนะฮะ นี่นะครับพื้นที่ที่ต้องการที่ขายก็คือแปลงนี้นะครับนี่เลยนะฮะ เรามาชมกันนะครับด้านในนะฮะ เป็น ที่ดินพร้อมบ้านนะครับติดกับ ที่ดินพร้อมบ้านนะครับตรงนี้นะฮะบ้านหลังใหญ่ทีเดียวนะครับตรงนี้นะฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรม304นะครับพื้นที่นะฮะถมสูงนะครับ ถมสูงอันนี้เป็นต้นทุเรียนนะฮะมีต้นทุเรียน3ต้นนะฮะตรงนี้นะฮะอีกประมาณ ไม่นานนะฮะก็ได้กินผลแล้วนะครับตรงนี้เป็นต้นทุเรียนปราจีนนะครับ นี่นะครับ
พื้นที่ใช้สอยสองงานนั่นแหละ
ปลูก ตามโฉนด178ตารางวานะครับตรงนี้นะครับมีปลูกมะพร้าวนะครับกล้วยนะฮะ
เอาน้ำหอม
ครับ มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะฮะตรงนี้แล้วก็
ประมาณ2 ปี
ครับ
2 ปี 3 ปี
มะพร้าวน้ำหอม2ปีเนาะประมาณครับนี่ฮะ2ปีนะทางเข้าบ้านนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นบ้านได้อีกนะครับตรงทางเข้าตรงนี้นะครับ
หลายหลัง
หลายหลังทีเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยครับทุเรียนนะครับอีกหน่อยก็ได้กินผลแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
สอง ทุเรียน
ทุเรียนฮะ มีลูกไหมครับไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีเนี่ยทุเรียนฮะ หมอนทองใช่ไหมครับตรงนี้
หมอนทอง
หมอนทองปราจีน นะครับ พื้นที่นะครับก็ เหลือว่างเยอะนะฮะก็พื้นที่เหลือเยอะนะครับสามารถที่จะปลูกนะครับ นี่ครับ ผักชีฝรั่ง นะครับ ข่าตะไคร้อะไรมีครบหมดเลยนะครับตรงนี้ และที่น่าสนใจนะครับแปลงนี้นะครับ ติดนะครับแม่น้ำบางปะกงนะครับ หรือว่าแม่น้ำปราจีนนะฮะ นี่เป็นบ้านนะครับบ้านทำได้ไม่นานนะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ข้างในบ้านนะครับ ปูกระเบื้องอย่างสวยครับอย่างดีนะฮะเนี่ยครับแนวเขตนะครับ แนวเขตตรงนี้นะฮะ1งาน78ตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับ ขายราคา 1,800,000 นะครับ 1,800,000 ต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะครับแปลงนี้นะฮะ ธาราสังหาปราจีนนะครับ มาพาเพื่อนๆพี่ๆครับมาชมบรรยากาศนะครับ และก็สภาพแวดล้อมนะครับ พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ ตรงนี้ นี่ นะครับ ปูกระเบื้องแล้วก็ข้างในกว้างมากนะครับ ตรงนี้นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ฝ้าเพดานนะครับ ยังใหม่นะฮะตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจเข้าชมนะครับ แปลงนี้นะฮะก็ลองทักธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับ ครับ นี่นะครับนี่ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะต่อได้นะครับต่อเป็นห้องได้นะครับสำหรับ อยากจะทำเป็นห้องนะครับ ได้2ห้องใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็ประตูทางออกไปห้องครัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำธาราเคยมาชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ข้างหลังนะเพิ่งทำนะครับ แบ่งเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ 1,800,000 ไม่แพงนะครับโซนนี้นะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็อยู่ตำบลท่าตูมนะครับ4 กิโลนะครับ เรามาชมนะครับ ท้ายนะครับท้ายแปลงนะครับ จะติดแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็มีซิงค์นะครับทำไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว แล้วก็ตรงนี้ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำใช่ไหมครับ แบ่งนะฮะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ สุดคุ้มนะครับ แปลงนี้นะครับ สุดคุ้มคุ้มมากเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะ เวลา 18 นาฬิกาพอดีนะครับ วันนี้ ยืนตรงนะฮะ ก็ แต่ข้างหลังนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่ จะมานะฮะ ไปต่อนะครับ ตอนนี้เคารพธงชาติเสร็จแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ เมษายน 2563 นะครับ ตรงนี้ นะครับ มาชมด้านหลังนะครับ นี่เลยครับได้วิวนะฮะตรงนี้ นะครับ แล้วก็ได้ที่ ใช้สอยนะครับของเนี่ยครับเขตจากตรงนี้ก็เป็นของกรมเจ้าท่าเนาะกรมเจ้าท่าแต่ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไม่มีใครมายุ่งแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถพัฒนาเป็น นะครับเป็นศาลานะครับได้นะครับ นั่งคุยกันนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่กว้างทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ มีบันไดลงนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวธาราพาไปชมนะครับ ริม แม่น้ำนะครับ อันนี้เขาเรียกแม่น้ำบางปะกงนะครับ หรือว่าจะเป็นแม่น้ำปราจีนก็ได้นะครับ ตรงนี้นู่นนะฮะไหลไปฉะเชิงเทราเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ นะครับ เบ็ดตกปลานะครับ ตรงนี้ พี่เขาทำบันไดลงนะฮะตรงนี้ เดี๋ยว พาลงไปชมนะครับ ถึงข้างล่างเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ แนวธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ที่ติดถนนด้านหน้าคอนกรีตนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับ ติดแม่น้ำนะครับ ตาม นะครับ ที่ธาราได้รีวิวไปนะครับ ก็ติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ นี่ ยังไม่ได้ตอกตะปู <laughs> เดินได้เนาะ เอาแค่นี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวจุ๋มเลย นะฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามนะฮะตรงนี้ทีเดียว สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ บรรยากาศ 6 โมงเย็นของวันที่ 20 นะครับ เมษายน 2563 นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ แบบนี้นะครับ ราคา 1,800,000 นะครับ ก็มาชมได้นะฮะ ธารายินดีที่จะพา พบกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะฮะ แล้วก็ต่อรอง กับเจ้าของเขาเลยนะฮะ บรรยากาศดีนะฮะ ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้นนะฮะ มองเห็นอยู่นั้นเป็นลานจอดรถ ท่าประชุมนะครับ เป็นลานออกกำลังกายลานจอดรถนะฮะ ตรงนั้น นะครับ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆเข้าชมนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ ที่ต้องการที่จะขายนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 178 ตารางวานะครับ แล้วก็มีที่ เศษๆนะครับของ กรมเจ้าท่านะครับ ที่เราก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ หลายหลังก็ใช้นะครับ ตรงนี้ใช้กันทุกหลังนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อธาราสังหาปราจีนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856 นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 นะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆที่ติดตามนะครับธาราสังหาปราจีน นะครับ ทั้งอยู่ในปราจีนเองนะครับ แล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะครับ ที่ติดต่อโทรสอบถามเข้ามานะครับธาราสังหาปราจีนนะครับ ยินดีที่จะแนะนำนะฮะ แนะนำให้กับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะฮะแล้วก็ เลือกแปลงที่ตรงสเปคมากที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ